คริสตจักรชีวิตสุขสันต์ขอนแก่น ร่วมกับภาคบริการโลหิตที่ 6 สภากาชาดไทย เชิญทุกท่านร่วมเป็นพระพรในการช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ ด้วยการบริจาคโลหิตในช่วงบ่ายวันอาทิตย์ที่ 8 กันยายนนี้ 14 นาฬิกา ค่ำวันศุกร์ที่ 20 กันยายนนี้ ร่วมใจมาแสวงหาพระเจ้า รับการเจิมพิเศษในอธิษฐานยามดึก ประจำเดือนกันยายน เริ่มตั้งแต่เวลา 18:30 น.ถึง 21 นาฬิกาครับ Mission Corner ข่าวคราวจากกิจกรรมกลุ่มคนคล้ายของครอบครัวชีวิตสุขสันต์ประจำสัปดาห์นี้ Mission Pro เชิญสายสัมพันธ์มาร่วมชมมินิคอนเสิร์ตบทเพลงแห่งการอวยพรและสร้างพลังแห่งชีวิตใน The Blessing Mini Concert ค่ำวันศุกร์ที่ 13 กันยายน เวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 30 นาทีณอาคารคริสตจักรชีวิตสุขสันต์ขอนแก่นแห่งนี้ครับ
Through you, I can do anything.
เตรียมตัวให้พร้อมร่วมมหกรรมเฉลิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัวชีวิตสุขสันต์ประจำปี ในการประชุมฟื้นฟู 2024 ในหัวข้อ เดินในพระวิญญาณ อีกครั้งที่พบกับวิทยากรพิเศษศาสนาจารย์ดร.มัทธิว คูรูวิลล่านักเทศนาประกาศผู้นำหนึ่งในคริสตจักรที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก 18-20 ตุลาคมนี้ณห้องประชุมใหญ่คริสตจักรชีวิตสุขสันต์ขอนแก่น ค่าลงทะเบียนเพียง 350 บาท สมัครหรือออมทรัพย์ได้แล้วตั้งแต่วันนี้ อย่าพลาด
Through you, I can do anything.
การงานของแอนติคริสต์คือขัดขวางกิจการงานของพระเยซูคริสต์ พวกเขาปลุกระดมให้ต่อต้านพระเยซูคริสต์ สร้างองค์กร สร้างเครือข่ายทำการต่อต้านพระคริสต์ นั่นคือพวกแอนติคริสต์ ใครที่พยายามพาคนออกจากคริสตจักร ออกจากความจริงของพระเจ้า ไม่ว่าจะด้วยคำสอนหรือด้วยลักษณะชีวิตที่เป็นแบบอย่างผิดๆ คนเหล่านี้ก็คือพวกแอนติคริสต์ จริงๆคนที่ออกจากคริสตจักรนั้นคือเขารับคำสอนไม่ได้ เพราะความจริงในพระวจนะต้องทำให้เขาต้องกลับใจใหม่จะเป็นคำสอนที่มีมาตรฐานที่ดีเลิศแม้จะดูสูงไปแต่มีเคล็ดลับอยู่อย่างเดียวก็คือถ้าท่านถ่อมใจ ถ่อมใจต่อพระเจ้าท่านผ่านแน่นอน คนที่ออกไปจากคริสตจักรโดยปราศจากการสามัคคีธรรมนั้นมีโอกาสเป็นแอนติคริสต์ได้มากคนที่ดำเนินในชีวิตในคริสตจักรนั้นยากที่จะเป็นแอนติคริสต์หรือไม่มีโอกาสที่เป็นแอนติคริสต์เลย เพราะว่าการออกไปจากคริสตจักรนั้นเป็นอันตรายไปอย่างมาก ปัญหาทุกปัญหาในพระเยซูมีคำตอบเสมอไม่มีปัญหาใดที่แก้ไขไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่าโดนแอนติคริสต์หลอกให้ออกจากคริสตจักรเด็ดขาด ไม่มีใครมาแย่งชิงความรอดเราไม่ได้ไม่มีมีอย่างเดียวที่เราจะหลุดจากความรอดไม่ได้รับความรอดก็คือการที่ตัวเราเองนั้นปฏิเสธพระเยซู การปฏิเสธพระเยซูนั้นฆ่าตัวตายในฝ่ายวิญญาณถูกตัดขาดอย่างแท้จริง เรายืดอกเลยเป็นคริสเตียนครับ สง่างามมีจุดยืนที่งดงามอย่างนี้น่าจะทำและยิ่งไปกว่านั้นพระเจ้าจะอวยพรอย่างแน่นอนเพราะพระสัญญาเป็นเช่นนั้น นั่นคือถ้าท่านยังอายอยู่แสดงว่าตัวเก่ายังไม่ตายการเป็นคริสเตียนคือค่านิยมสูงสุดในโลกในจักรวาลไม่ใช่มาหลบๆซ่อนๆ